สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมากินผัดไทยครับผม ผัดไทยเผ็ดๆเลยครับ รสเด็ดเลยครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ผัดไทยทะเลใส่ไข่นะครับ เหนียวจักหน่อยครับ มากินนำกันนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ อาหารคนกักตัวด้วยครับเนี่ย พอดีผมไปรักษาตัว ออกมาแล้วครับ มากักตัวต่อครับอยู่ห้องครับ ก็อีกมื้อสองมื้อก็ได้เฮ็ดงานปกติแล้วครับ มาครับพี่น้องกินนำกันครับ ผัดไทยครับ แซ่บๆครับ คำใหญ่ๆ ยอด เผ็ดมาก แดงเที่ยงครึ่งเลยครับพี่น้อง แซ่บๆครับผมมากินกันครับ อาหารคนกักตัวด้วยครับ บ่ได้กินแบบนี้มาโดนแล้วครับ ไปกินนั่น อาหารยวน หม่องรักษาตัว อาหารคนป่วยก็คือว่าแหละครับ ขออนุญาตวางครับ เส้นเหนียวหนึบนุ่ม ห่างหายไปโดนนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปมันเลย พอดีเพิ่งรักษาตัวออกมานะครับ เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ครับ เนื่องจากผมติด โควิดนะครับ ออกมาแล้ว มีคนกาไก่บ่บุญเนี่ย เผ็ดจัดจ้านมาก นี่ครับ ผัดไทยใส่กุ้ง ปากโบเลยพี่น้อง เผ็ดไร บ่เผ็ดเกิดบ่แซ่บ ขี้มูกอะไรใครก็ย่อย ไม่ได้เฮ็ดเองนะครับนี่ สั่งมาครับ สุดยอดครับ แซ่บอีหลี เหงื่อตาออกแล้วครับ ขออนุญาต <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง หิวพร้อม เอาเกลี้ยงครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง แซ่บ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เอาไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ช่องของผมนำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ